สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็ วันนี้ พามาดูโรงแรม Grand Hyatt นะครับ Grand Hyatt อยู่ที่ ไทเปนะครับ ไทเปนะครับ อยู่ใกล้ๆตึก 101 นะครับ ที่เป็นตึกสูงที่สุดนะฮะ ก็มารีวิวห้องนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ แล้วก็ นี่เป็นที่เก้าอี้นะฮะ ไม่ใช่โถนั่งครับ แล้วก็ห้องอาบน้ำนะครับ สามารถเลื่อนปิดนะครับ เป็นห้องอาบน้ำ ตรงนี้พิเศษหน่อย มี ที่นั่งหินอ่อนนะครับ เขาใช้บุหินอ่อนนะฮะ นั่งนะครับ เวลานั่งเวลาสระผมแล้วก็ หินอ่อนนี่ก็ สบายไปอีกแบบนะครับ ไม่ใช่หินอ่อนครับ คือนั่งได้นั่งเนี่ยสบายไปอีกแบบนะฮะ แล้วก็นี่มีฝักบัวอยู่บนหัวด้วยนะครับเนี่ยเป็นเพดานนะครับ ไม่ใช่แค่ฝักบัวธรรมดาอย่างเดียวนะครับ มีอยู่บนหัวด้วยหนึ่งอันนะฮะ แล้วก็มีปุ่มน้ำเย็นน้ำร้อนอันนี้ต้องไปศึกษากันนะฮะ แล้วก็พวกเครื่องใช้ต่างๆแชมพู นะฮะ อันนี้ conditioner กลิ่นชาเขียวกับแตงกวา คนจีนก็ชอบกินแตงกวานะ ผมอยู่ที่ ไต้หวันนะฮะ แต่ที่เมืองจีนมีเลรสแตงกวาด้วย กลิ่นแตงกวานะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ shower gel ก็เป็นพวก ครีมอาบน้ำนะฮะ เจลอาบน้ำนั่นเองมันไม่เป็นครีมนะมันจะเป็นใสๆ มีกล่องอะไรอยู่ตรงนี้ เปิดดูอ้อ นี่ครับเครื่องสุขภัณฑ์ มีแปรงสีฟัน มีที่โกนหนวดนะฮะ ก็อะไรพวกนี้ครับ นะฮะ รวมทั้งที่ขัดผิวด้วยนี่ วางไว้เป็นกล่องนี้นะครับ แล้วก็ มีสบู่นะครับ เขาเตือนบอกว่าห้องน้ำอาจจะลื่นนะครับ เวลาเปียก ก็อ่างล้างหน้านะฮะ มีน้ำนะครับไว้สำหรับแปรงฟันแล้วก็สบู่ นั่นก็เป็นกระจกแล้วก็มีไฟ ปลั๊กไฟเมื่อก่อนเนี่ย อันนี้สำหรับเสียบที่ปอกผมนะครับ เมื่อก่อนจะมีปลั๊กเดียวนี้ก็มีเผื่อไว้นะฮะ แล้วก็ตามโรงแรมหรูทั่วไปก็มีโทรศัพท์อยู่ในห้องน้ำด้วย แขกจะได้รับได้นะครับ เวลา ที่มี คนโทรเข้ามานี่ก็น้ำมากน้ำน้อยนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็มี ผ้าคลุมให้นะฮะ นี่ภาพเขียนจีน นะครับ เป็นภูเขานะฮะ แล้วก็นี้เป็นห้องนะครับ นี่ก็เตียงนะครับ ราคาผมไม่ทราบนะ เพราะว่าผมมากับคณะนะฮะ ต้องลอง search Agoda หรือ Google ดูนะฮะ โอ้โห ชอบมากครับ มีนี่ นาฬิกาปลุกแท้ๆ ไม่ได้เห็นนานแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ใช้นาฬิกาในมือถือหมดนะครับ เป็นรู้สึก นานๆได้เจอรู้สึกดีใจนะฮะ อันนี้ก็ปุ่มไฟต่างๆอะไรทั้งหลายนะฮะ ปุ่ม master น่าจะดับทั้งหมดลองดูสิ นี่ครับ มืดตึ๊ดตือนะฮะ ถ้าเห็นปุ่มไฟ master เนี่ย หมายถึงดับทั้งหมดนะฮะ หรือบางทีก็เขียนชื่ออื่นนะครับ นะดับทั้งหมด นี่ก็เป็น ตู้เสื้อผ้ามีตรงนี้ โอ้ มีเตารีดให้ด้วย โอ้โรงแรมที่มีครบอย่างเงี้ยน่าจะแพงนะครับ แล้วก็มีไอ้นี่ครับอะไรอะ ที่รองรีดนะฮะ แล้วก็ มีอันนี้เป็นไฟฉายฉุกเฉินนะครับ ไฟฉายฉุกเฉินเขาจะใช้ตัวล็อกไว้ นี่ฮะ จะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ ทำให้ ขั้วไฟไม่ต่อกันนะฮะ ถ้าเราใส่กลับเข้าไปเนี่ยไฟมันจะไม่สว่าง ไว้ใช้ตอนฉุกเฉินนะฮะ นี่ครับดึงกลับเข้าไปละ ด้านล่างมีอะไรครับ ก็มีถุงส่งผ้าซักแห้งนะครับ มีพวกขัดรองเท้านะฮะ พวกใครใช้รองเท้าหนัง นู่นครับโต๊ะทำงาน โอ้นี่มีตู้เซฟ นะฮะ ใช้วิธีตั้งรหัสอะไรต่ออะไร ลิ้นชักบางทีก็มีอะไรครับบางทีก็ไม่มีอะไร อ๋อถุง เอาไว้ ใส่ของฮะ นี่อะไรอ๋อเขาล็อกไว้นะครับของแม่บ้าน นี่เป็นปุ่มแอร์นะครับควบคุมนะฮะ ผมเห็นเจ้าลักษณะหน้าตาอย่างนี้หลายเจ้าในไต้หวันนะฮะ เราก็ลดลงได้อุ้ย ทำไมมัน เนี่ย3 22 21 20 18 19อ่ะให้เย็นสะใจ ได้ยินเสียงแอร์ทำงานแล้วครับ เพราะเราต้องการให้อุณหภูมิห้องลดลง ก็ เห็นเพลินๆเรียกกระจกทีวีครับทีวี เปิดดิ ครับ นี่ก็เป็น channel ของโรงแรมของอะไรนะครับ ครับก็เป็นเหมือนกับหน้ากากครอบลงไปนะครับ แล้วก็ มีข้อมูลต่างๆของ โรงแรมนะครับนะฮะ เราก็มีเช่น เวลา ล่าสุดอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ พยากรณ์อากาศอะไรเงี้ย แล้วก็เลือกต่างๆ ดูข้อมูล flight ดูอะไรเงี้ยก็ใช้รีโมทเลือกนะครับ บางโรงแรมนี้เขาสามารถให้ sync กับ มือถือเราได้ นะฮะก็เป็น อีกความสะดวกที่เดี๋ยวนี้ทันสมัยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อไปมือถือเนี่ย อย่างพวก Android พวกอะไรเงี้ยนะครับ จะควบคุมห้องได้หมดนะฮะ นี่ก็เป็นบริเวณโซฟานะ นี่ก็เขียนว่าอะไรไม่รู้ครับ โซฟาเซตจีน แล้วก็นี่โซฟานะครับ มี โรงแรมก็ชอบมีไงครับโคมไฟตั้งใหญ่ๆแล้วก็ มีนิตยสารฟอร์บด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ควบคุมไฟได้เหมือนกันนะมี2ด้าน นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นโทรศัพท์นะฮะ โทรศัพท์เขาก็มีที่ สำหรับจดเผื่อใครติดต่อเข้ามานะก็มีบริการแม่บ้านบริการ housekeeping แม่บ้าน อะไรต่ออะไรพวกนี้ครับ ก็ติดต่อได้นะ แล้วก็มีเบอร์ตรงนี้บอกว่าเป็นห้องอะไร นี่ก็หมอนนะครับ เดี๋ยวนี้เขาก็ให้หมอนมา2ใบเบิ้ลนะครับ โดยมาก แล้วก็มี welcome นะครับ เป็นความยินดีของ ฉันที่จะ prepare ก็เตรียมห้องสำหรับผู้มาเยือน เขาบอกว่าถ้ามี ต้องการอะไร ในระหว่างที่พักก็ให้ กรอก แบบฟอร์ม การ์ดข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ส่งให้ที่ front นะครับ หรือว่า ติดต่อบริการ Guest Service ที่หมายเลข0นะครับ อันนี้เป็น เหมือนกับแม่บ้านดูแลห้องนะครับ อันนี้เป็นภาษาจีนด้วยนะครับ ชื่อ Agnes คงให้ แบบ เรียกง่ายนะครับ โอ้ ตรงนี้มีโทรศัพท์อีก โอ้ เยอะจริงๆครับ แต่มันบางทีสะดวกแบบว่าถ้าจะคุย conference นะครับ หรือว่าไม่ต้องลุกไปไหนนะครับ ห้องน้ำก็มีอันนี้โทรศัพท์ทั้ง3เครื่องนะ จริงๆไม่ได้เห็นบ่อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มี เครื่องใช้นะครับอันนี้ที่เปิดขวดน่ารักทีเดียว แล้วก็ มีรายการนะครับว่าราคาเท่าไหร่เท่าไหร่วิสกี้300 เหรียญนะครับก็ นี่ครับ ขวดน้อยๆอย่างเงี้ย นะฮะขวดนี้ครับขวดน้อยๆอย่างเงี้ย ก็มีวอดก้ามีอะไรนี้เป็นเหล้าจริงเลยนะครับตามนั้นเลยนะครับ ราคาก็ตามนี้นะครับข้าวของอะไรแถวนี้เนี่ย มีราคาหมดนะครับต้องเช็คดูก่อนทานนะฮะ อันนี้มีอะไร อ๋อกล่องก็อันนี้ส่วนใหญ่จะฟรีนะฮะ ก็ชาประเภทต่างๆนี่ครับ อันนี้น้ำตาล กาแฟ โกเบลนนะฮะจากญี่ปุ่น พวกกาแฟพวกนี้จะฟรี นะครับแล้วก็ อันนี้ เปิดครับ ก็มี อะไรล่ะพวกนี้ น้ำผลไม้อะไรต่ออะไรพวกนี้ไม่ฟรีนะครับนะฮะเสียตังค์นะครับ มีการต้มน้ำเดี๋ยวผมต้มมาม่ากินคืนนี้ ก็ประตูห้องนะครับนะฮะ เวลาเข้ามาก็ต้องเสียบบัตรก่อนนะครับไฟถึงจะติดนะฮะ แล้วก็มีปุ่ม อย่างนี้ห้ามรบกวนนะครับอันนี้ให้แม่บ้านทำความสะอาด แล้วก็มีผัง คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับนอกเหนือจากรีวิวทั่วไปเหมือนกันการรีวิวโรงแรมหรูนะครับ นานจะได้มาพักนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น กุญแจสำหรับส่องว่าใครมาเคาะประตูนะใช่เรารู้จักหรือเปล่า ส่วนหน้าประตูก็ตรงนี้ครับ แล้วแต่นะครับว่ามันเป็นไงให้ดูว่าบิดไปทางไหนได้ถ้าบิดได้มันคือล็อกนะฮะ แล้วก็ ปิดอย่างนี้ก็คือเป็นล็อกอีกอันหนึ่งนะฮะคนก็จะเปิดมามันจะติดอันนี้เปิดเข้ามาไม่ได้ นี่ครับก็รีวิวห้อง นะครับที่แกรนด์ไฮแอทไทเปนะฮะ ตอนแรกว่าจะปิด คลิปแล้วนะครับแต่เดี๋ยวยังไม่ได้ดูวิวเลย นะฮะ ให้เห็นวิวก่อน นี่ครับวิวด้านนอกนะครับ มืดแล้วครับตอนนี้ ย่านกลางเมืองไทเปครับซิงยี่แถวนี้นะฮะ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันสวัสดีครับ